มา วันนี้ก็คือจะบอกว่าไอ้คลิปที่ว่าแกะพัสดุล่าสุดที่นุชลงไปนะ จะบอกว่าวันนี้อะไรใช้ดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็มีส่งสินค้าคืนไป1ชิ้นนะคะ แล้วก็ ขอลุกนั่งก่อน อ่ะเสื้อในที่นุชบอกว่ามันไม่โอเคมันเป็นอย่างเงี้ย ดูด้านข้าง มันจะเหมือนกด ตรงเนี้ย มันจะกด มันจะไม่สวยนะคะนุชก็เลยบอกว่ามันไม่ค่อยผ่านเนาะมันไม่ค่อยผ่าน มันได้แต่ว่าก็คือว่าไม่ค่อยผ่านนะคะ ก็คือถ้าใครมีหน้าอกอ่ะ มันจะกดนิดนึงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกดแล้วมันก็จะเป็นเนื้อตรงนี้โผล่ออกมานะคะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะจ๊ะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ก็คือ ก็เฉยๆ เพราะว่าข้างใต้มันก็ไม่ได้มีฐานรองนะคะ แล้วก็ฟองน้ำมันไม่ได้แบบว่ารองรับหน้าอกเราเท่าไหร่สำหรับใครที่แบบ เป็นนมธรรมชาตินะคะ และก็มีส่งสินค้าคืนไป1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงนุชจะ ลงรูปให้และบอกให้ว่าสินค้าตัวไหนผ่านไม่ผ่านยังไงนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวสินค้าทีละตัวแล้วก็ติดตะกร้าให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วนุชก็จะบอกความจริงหมดนะ แล้วก็คลิปล่าสุดที่นุชลงเกี่ยวกับเครื่องปริ้นไปนุชก็จะบอกนะว่าเครื่องปริ้นมันดีไหม มันดี แต่มีข้อ เสียนิดนึงอ่ะนุชจะทำคลิปแบบนี้นะคะ คือนุชเจอปัญหาแบบไหนนุชก็คือจะบอกว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ นุชจะไม่แบบเน้นขายสินค้าหรือบอกว่าเฮ้ยมันดีเฮ้ยซื้อเลยเฮ้ยมันโอเคเธอเอาเลยฉันได้ค่าคอมอะไรอย่างงี้ฉันไม่ได้แบบเป็นคนแบบนั้นนะฉันก็เออถ้าใช้ไปแล้วเป็นยังไงเออฉันก็จะบอกว่าเอ้ยถุงเท้าอย่างเงี้ยถุงเท้าเฮ้ยมันบางนะ แต่ฉันจะไม่บอกว่าเฮ้ยมันหนาเธอเอาเลยมันบางฉันก็บอกว่าบางอ่ะมันไม่ค่อยกระชับฉันก็บอกว่าไม่ค่อยกระชับอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็จะบอกโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูสินค้าที่นุชสั่งมารอบที่แล้วแล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูว่า อันไหนโอเคไม่โอเคนะจ๊ะ โอเคแล้วไงเดี๋ยวน่าจะประมาณวันสองวันเดี๋ยวเจอคลิปการรีวิวสินค้าต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้คือสินค้ามาถึงบ้านหลายกล่องแล้วแต่ว่ายังเหลือ ที่ยังมาไม่ถึงอีกนะคะก็เลยรอสินค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปทีเดียวเลยนะคะยังไงก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปในการแกะกล่องพัสดุกันนะจ๊ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปการแกะกล่องพัสดุคลิปที่ว่านุชสั่งอะไรมาบ้างสั่งอะไรมาใช้บ้างสั่งอะไรมาขายบ้างก็ติดตามรับชมกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกดแจ้งเตือนนะคะ support กันได้นะคะโอเคเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย